วันที่ 5 น้องวิจะต้องเป็นไอ้ตัวนี้นะ ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีเนี่ย <laughs> ไอ้แดง ปะไอ้แดงปะ ไอ้แดงเธอมีส่วนรู้เห็นอะไรกับเรื่องนี้นะคะ ไอ้แดง นี่มันทางกลับบ้านน้องวีนี่นา หรือไอ้แดงเป็นแกร็บเหรอ Messenger ส่งของ เดือนนึงไม่ ตกใจอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องวิคงจะได้กลับบ้านสักทีนะคะเนี่ย ตา วันที่ 5 แล้ว อ่ะ อันนี้มันคืออะไร มันคืออะไร ตัวนี้ไม่เคยเจอนะ น้องวิยังไม่เคยเจอตัวนี้เลยนะ วันนี้น้องวิ วันที่ 5 น้องวิจะต้องเป็นไอ้ตัวนี้นะ ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีเนี่ย <laughs> ไอ้แดง ปะไอ้แดงปะ ไอ้แดงเธอมีส่วนรู้เห็นอะไรกับเรื่องนี้นะคะ ไอ้แดง อะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าวไอ้แดง ไอ้แดงต้องเป็นคนเก็บไอ้ ท่อนี่เหรอเนี่ย อ๋อฮะ ในที่สุด น้องวีก็จะ เริ่มรู้ว่าไอ้นี่มันคืออะไรละ ไอ้แดง เธอเป็นเอเลี่ยนใช่ไหมนะ เธอมาบุกโลกใช่ไหมไอ้แดง อุ้ยวิ่งอย่างไวอะไอ้แดง เอาวิ่งไอ้แดงวิ่งวิ่ง อะไรเนี่ย เทคโนโลยี ล้ำสมัยขนาดนี้ไม่มี รถฟงรถไฟนั่งเรื่อยต้องวิ่งไปได้ไงเนี่ย อ๋อไอ้แดง อะไร เอ๊ะ เอเลี่ยน แต่ทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษเลยเนี่ย ฮะ เอเลี่ยน สายพันธุ์ไหนเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย 1 meter 1 meter 1 เมตร ฮะ เดี๋ยวเอเลี่ยนเกี่ยวอะไรกับศาลเจ้า ประตูศาลเจ้าแล้วเนี่ย NongWi ยังไม่ถึงอีกอ่ะเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมยังไม่ถึงสักทีละเนี่ย มันปรับมุมกล้องไม่ได้นะคะ มันมีมุมนี้มุมเดียวนะ ไอ้แดงวิ่งเร็วไอ้แดง จะหามากเลยนะถ้าไอ้แดงวิ่งตกไง อะไรนะ อะตกไหม อ้าวแล้วให้ไปไหนต่ออ๋อให้ไปนี้ โอ้ยมันจะให้วิ่งไปไหนเนี่ย เทคโนโลยีล้ำขนาดนี้ไม่รู้จักสร้างลงสร้างลิฟต์ ไม่ได้เรื่อง อ้าวแล้วไปไหนต่ออ๋อ เรามาทางนี้อีกแล้ว นี่มันทางกลับบ้านน้องวีนี่นา เธอ ไอ้แดงเธอเป็นตัวที่ทำให้บ้านน้องวีมัน ประหลาดใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะรูปร่างเหมือนเปรตเลยอะ รูปร่างเหมือนเปรตที่เห็นยืนอยู่กลางทุ่งเลย เอ๊ะ เอ๊ะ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 แล้วทีนี้ก็ไม่วิ่งแล้วนะ อะไรเนี่ยแวบไปก็แวบมา ต้องลง เข้าไม่ได้นะมันต้องลง ลง ลงก็ลงอันนี้มันโรงเรียน อะไรเนี่ย อันนี้มันโรงอ๋อใช่ด้วยอ๋อไม่ใช่โรงเรียนหรอ อะไรอะเนี่ยฮะ อังสับสนงงง อยู่ที่ไหนกันแน่ โอ้ เราจะให้วิ่งไปไหนเนี่ย โอ้ไอแดงน่าสงสารจังอ่ะทำไมอยู่ดีๆเสียงก็เงียบมาไม่มีเสียงอะบั๊กเหรอ อ๋อไอแดง วิ่งในสวนในนาตั้งนานไม่เห็นจะบั๊กเลยโอ้วิ่ง ยานเอเลี่ยนทันสมัยขนาดนี้บั๊กเฉย มีเสียงยัง เออ แหม เอ๊ะหรือมันต้องเงียบอยู่แล้วมันกลับไปได้ไหมขอไปดูหน่อยนะ เอากลับไปไม่ได้แล้วนะ ไปส่งของที่ไหนนะคะ ไอ้แดง หรือไอ้แดงเป็นแกร็บเหรอ Messenger ส่งของ ไอ้แดงโดดโชว์รถไฟวิ่ง ทับโชว์ เอาขึ้นไม่ได้ ไปทางโน้นขึ้นไม่ได้นะอาทีอย่างนี้ก็ไม่วิ่ง อาทีอย่างนี้ก็จะมาเดิน ต้องเล่นสักเดือนหนึ่งถึงจะจบนะเนี่ยเกมเนี้ย เดินมันไม่วิ่งนะ ไม่ใช่ความผิดน้องวินะ มันไม่วิ่งเองอะ่ะ มันบอกแล้วเกมเนี้ย เดือนนึงไม่ ตกใจอ่ะ จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไม่น่าจะหลบเลยนะเนี่ย น่าจะให้มันโดนชนตายอยากรู้ว่ามันจะตายไหม เอาใหม่ เดี๋ยวถ้ามาใหม่นะจะยืนให้มันชน เมื่อกี้ตกใจ เมื่อกี้คิดว่าตัวเองเป็นน้องวีอยู่ น้องวีกลัว ลืมไปว่าเป็นไอ้แดง ลูกนี้ ลองให้มันโดนชนดีกว่า ว่าตกใจนะเมื่อกี้เนี่ย อยู่ดีๆก็โผล่มา แล้วทำไมไม่ขึ้นรถไฟ รถไฟก็มีเนี่ยฮะ ไอ้แดงมาเดินทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทำไมมันเดินช้าลงอะแล้วมันก็เงียบลง อะไรอะ5 เปอร์ อะไร5 เปอร์ ยังไงงง มันไม่ใช่แบต มันไม่ใช่แบตโทรศัพท์น้องวินะ อันนี้มันเป็นแบบในเกมนะ5 เปอร์เนี่ย อ๋อ หรือว่าไอ้แดงแบตจะหมดหรอ มันเดินช้าๆลงเนี่ยดูดิ เสียงก็ไม่มีอ่ะ อยู่ดีๆเสียงก็เงียบ มันจะถึงไหมเอ้ย 0 เปอร์ ไอ้แดง ไอ้แดง แบตหมดเฉยเลยอ่ะ reboot อีกแล้ว เล่นไปแป๊บเดียวเองอีกแล้วอะ See you tomorrow อีกแล้ว บอกแล้วว่าเกมเนี้ย เดือนหน้าไม่รู้จะจบไหมนะเนี่ย งั้นพรุ่งนี้เรามาลองกลับบ้านกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย